สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเบิ่งฝายน้ำนะครับ จะดันน้ำขึ้นมาเฮ็ดนาปังนะครับผม สังเกตเลยเลยนะครับผม ก่อนที่เราสิดันน้ำขึ้นมาเพื่อปั่นนานี่ มาเบิ่งกันครับว่ายาวขนาดไหนครับผม ต่อดันน้ำขึ้นมาครับ เราจะไปหาต้นน้ำนะครับ ตอนนี้ มาครับมาไปเรื่อยๆครับ ยาวมากครับ ยังไม่สุดนะครับ ยังมีอีกครับ อันนี้ไฮแรกนะครับ ไฮแรกนี่น้ำเต็มแล้ว ต้องดันขึ้นมาให้ที่สองนะครับผม ดันเพื่อไปตีดินนะครับ ตามมาครับ ยาวมากครับผม ตามไปดูต้นน้ำนะครับ มาจากไหนนะครับผม เมื่อกี้เบิ้งที่ปลายน้ำมาแล้ว ยาวมากครับ กว่าที่จะน้ำไปถึงปลายนานะครับ ตามครับตามมายังไม่สุดนะครับ ยังมีต่ออีก ยาวมากครับ กว่าที่จะได้น้ำไปตีดินนะครับผม ตามมาครับ ยังไม่สุดเลยครับ ไปเรื่อยๆ ยาวมากเลย ตามมาครับตามมาข้างหน้าจะเป็นถนนนะครับ จะมีท่อนะครับผมเราก็ต้องลอดใต้ท่อไปอีกนะครับผม เข้าไปใต้ท่ออีกนะครับผมยังไม่สุดนะครับ โอเคครับผม